เฮ้ย ไม่มีไอเดียดีๆในการทำสไลด์เอเจนต์เลย ทำไงดี
คิวทำอะไรอยู่นะ
อ๋อ ทำสไลด์อยู่นะเพื่อน แต่ไม่มีไอเดียดีๆในการทำสไลด์เอเจนต์เลย
ทำไมไม่ลองใช้ Morph Transition ดูล่ะ
แล้ว Morph Transition คืออะไรเหรอ
มานี่ เดี๋ยวเราสอนเอง
กดคลิกขวาที่รูปที่ต้องการ หลังจากนั้นไปที่หน้าสไลด์ก่อนหน้า กด Ctrl V เพื่อเป็นการวางรูปภาพ และเลื่อนตัวรูปภาพออกไปนอกสไลด์ กดปรับขนาดตามต้องการ และไปที่หน้ารูปภาพของตัวละคร หลังจากนั้นเลือกหมวดหมู่ Transition หลังจากนั้นเลือก Morph และนี่คือสิ่งที่ได้
ขอบคุณนะเพื่อน ดูดีขึ้นเยอะเลย
เห็นไหมใช้ Morph Transition ง่ายๆ แค่นี้เอง